ไก่ผัดขิงใส่เห็ดหูหนูเนี่ยแจ็คว่าทำง่ายรสชาติอร่อย ตามร้านข้าวแกงส่วนมากจะมีทุกร้านเลยนะ และตัวแจ็คชอบทานผัดขิงที่ใส่เห็ดหูหนูเยอะๆเนี่ยอร่อยดี แล้วเพื่อนๆล่ะครับชอบทานไก่ผัดขิงกันหรือเปล่า ถ้าชอบเนี่ยทำตามคลิปนี้ได้เลย ตั้งกระทะใช้ไฟกลางครับ ใส่น้ำมันพืชลงไปเล็กน้อย ตามด้วยกระเทียมทุบประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครับ แล้วก็ผัดกระเทียมให้มีกลิ่นหอมครับ พอกระเทียมส่งกลิ่นหอมแล้วใส่สะโพกไก่หั่นชิ้นลงไป สี่ร้อย กรัม อันที่จริงไก่ใช้ส่วนไหนก็ได้นะครับ บางคนชอบเป็นเนื้ออกก็ใช้อกครับ ส่วนแจ็คเนี่ยชอบทานเนื้อสะโพกเพราะว่านุ่มดี ซื้อมาก็เลาะออกจากกระดูกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆ ล้างน้ำให้สะอาด ผัดให้ไก่สุกตึงประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใส่ขิงอ่อนซอยลงไปหนึ่งถ้วย แจ็คซื้อมาสองแพ็คครับ ราคาแพ็คละยี่สิบบาท ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันเล็กน้อยให้ส่งกลิ่นหอมขึ้นมา ตอนขิงโดนกระทะร้อนๆผัดเข้ากันกับน้ำมันเนี่ยกลิ่นหอมตีขึ้นมาเลยนะ กลิ่นเนี่ยชวนให้หิวข้าวเลย พอโดนกระทะผัดคลุกเคล้าและส่งกลิ่นหอมดีแล้วเนี่ยใส่หอมหัวใหญ่ลงไปหนึ่งหัวครับ ตามด้วยเห็ดหูหนูหนึ่งกำมือ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันเล็กน้อยแล้วก็ปรุงรสได้เลย แจ็คใส่เต้าเจี้ยวหนึ่งช้อนโต๊ะครับ และซอสหอยนางรมหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่ง ซอสปรุงรสฝาเขียวหนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชาครับ ผงปรุงรสอีกเล็กน้อย ใส่ประมาณหนึ่งช้อนชาครับ แล้วผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันเมนูนี้แจ็คไม่ใส่น้ำเปล่าเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำเขาออกมาอีก ทั้งจากเนื้อไก่แล้วก็ผักต่างๆที่เราใส่ลงไป แจ็คเลยไม่เติมน้ำเปล่าแล้วครับ แค่นี้พอละผัดไฟแรงๆได้เลยนะครับ พอทุกอย่างสุกดีแล้วใส่ต้นหอมหั่นท่อนลงไปสามต้น และพริกชี้ฟ้าแดงหั่นแฉลบหนึ่งเม็ดครับ เพิ่มความหอมด้วยพริกไทยป่นอีกเล็กน้อย แล้วผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันให้ต้นหอมสลดลงนิดนึง ใช้ไฟแรงๆผัดแป๊บเดียวนะครับ เนี่ยครับ ตอนนี้ต้นหอมกับพริกสลดลงแล้ว ปิดแก๊สได้เลย เสร็จเรียบร้อยครับ เมนูไก่ผัดขิงทำง่ายๆครับ ชวนหิวข้าวมากๆเลยเพื่อนๆ เมนูนี้ตักข้าวสวยร้อนๆไว้รอได้เลยนะ ทำง่ายมากใช่ไหมครับ เพื่อนๆลองไปทำตามกันดูนะ เดี๋ยวขอตัวไปทานข้าวก่อนครับ เพื่อนๆอย่าลืมลองไปทำตามกันดูนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ